ก็กราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาบอกว่า สรุปทฤษฎีกวางใน 99 คืนในป่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะโอเคผมก็จะมาบอกนะครับ ก็คือมันมีหลายทฤษฎีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทฤษฎีที่หนึ่งที่ทุกคนเชื่อกันเกือบหมดเลยนะ ก็คือ กวางเป็นตัวเมีย อันนี้คือทฤษฎีที่หนึ่ง ทุกคนชอบบอกว่ากวางเป็นตัวเมียใช่ไหม แล้วบางคนก็บอกว่ามันมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เครื่องบินตก แล้วก็มีเด็กสี่คนที่แบบยังรอดอยู่ แต่ว่ามันมีแม่คนหนึ่งที่ตายไปแล้ว แล้วก็ถูกไป ส่วนแม่เนี่ยก็ถูกนำไปบูชาจากพวกลัทธิมั้ง แล้วก็ส่วนแม่เนี่ย ส่วนแม่ก็กลายเป็นกวางเดินสองขาแล้วก็ไปหาลูกๆที่ลูกๆทั้งสี่ตัวของเธอ และเธอก็เอาไปอะไรนะ เอาไปขังในคุกใต้ดินเพื่อไม่ให้มีตัวอะไรมาฆ่าลูกของเธอ นั่นเองครับ แล้วก็ทฤษฎีที่สองนะ ก็คือเน่ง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 ทฤษฎีที่สองก็คืออะไรนะ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง ทฤษฎีที่สองก็คือ กวางเป็นตัวผู้ครับ ก็คือทฤษฎีที่สองเนี่ยเขาจะบอกว่ากวางเป็นตัวผู้ ซึ่งมันสดจริงที่สุดเลยครับ เพราะทฤษฎีที่สองเนี่ยผมก็เชื่อนะ ผมเชื่อทฤษฎีที่สองเพราะว่ามันก็คือกวางเนี่ยจะไอกวางใน99คืนในป่าเนี่ยมันมีเขาใช่ไหม แล้วก็มันทฤษฎีที่หนึ่งอะมันไม่ค่อยเป็นไปได้เท่าไหร่เพราะว่ากวางเนี่ย กวางตัวผู้เนี่ยมันอะต้องมีแบบ มันจะมีเขาใช่ไหมแต่ว่ากวางตัวเมียเนี่ย กวางตัวเมียเนี่ยมันจะไม่มี มันมีแค่กวางตัวผู้เท่านั้นนะที่มี ส่วนเนี่ยผมเชื่อนะ เพราะว่าบางคนจะดราม่าผมว่าเออเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าพวกมันเป็นบ้าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก่อนนี่ครับกวางตัวเมียมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีผอมบางแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบตรงเท้าก็จะมีเป็นแบบสีขาวนะตรงเท้าก็จะมีสีขาวแล้วก็จะมีลายจุดๆๆๆตรงเนี้ยก็ตรงคอน้องก็จะมีสีขาวด้วย ส่วนตรงเนี้ยมันจะไม่มีเขาเห็นปะคนเห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีเขาเนี่ยมันไม่มีเขาไอ้กวางตัวเมียมันไม่มีเขาแล้วก็ตรงเท้าก็จะแบบมีสีขาวแต่ตรงกวางอะแต่กวางใน99คืนในป่า มันจะเปลี่ยนอะมันจะเปลี่ยนเลยอะมันจะเปลี่ยนเป็นตรงเท้าน้องจะเปลี่ยนเป็นสีขาวจะเป็นสีดำเลยอะจริงๆนะเดี๋ยว มันจริงๆนะ เนี่ยที่จริงมันจะต้องเป็นสีดำใช่ไหม มันสีดำ แต่ไอ้กวางอะมันไม่ใช่ มันแบบ แต่ตัวเมียเนี่ยมันก็จะมีสีขาวแบบนี้ทุกคนเห็นไหม แต่ว่า กวางเนี่ย มันตรงข้อมือตรงมือตรงเท้าอะไรมันเนี่ย มันจะเป็นสีดำแต่ว่าตัวเมียปกติกวางเนี่ยมันก็จะมีสีขาวนะทุกคน สีดำ ซึ่งใช่ที่สุดเลยแหละ แล้วก็ ผมก็จะมาบอกนะว่าทฤษฎีนี้เนี่ย ผมเชื่อมาโดยตลอดเลย เพราะว่าทฤษฎีมันโคตรถูกกับการหลัก แบบ ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะมาเข้าเรื่องกันต่อว่า เออ ไอ้กวางเนี่ยก็คือในป่าเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับผมจะมาบอกเดี๋ยวมาต่อ EP 2เด้อใครอยากให้มาต่อ EP 2ก็ กดไลค์ถึง 10 ก็พอ ไม่ขออะไรมาก ก็ ถ้ากดไลค์ถึง 10 คลิปนี้เดี๋ยวก็จะมาต่อ EP 2ให้นะ บ๊ายบาย